สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
เข้าใจบ้าวดำครับ
มาเด้อค่ะมาหาหน่อไม้น้ำสาวเฉิ่มมือเนี่ยหาหน่อไม้ แดดกะฮ้อนฮ้อนค่ะพวกหน่อไม้กันเลยหน่อแรกกะยุกกลางแล้วเนาะพี่น้องคือไม่ได้เห็นน้ำฟังแต่เสียงเด้อค่ะ พวกเห็นปะพี่น้อง สอง นี่ สองเนาะ โผล่ขึ้นมาแล้ว ค่ะ จากต่อเพิ่นเนี้ย นี่รุ่นหนิง ค่ะ หนึ่ง นี่ น้องจะจะอัดงาม ค่ะ นอนพอดีฮะพี่น้องค่ะ
อย่างนั้นมาเลย
โอ้ย โอ้ย
นี่ยัง
พี่น้อง
กล้องมันเพื่อกระเบือ
กระเบื้องตาเจ้าของตากล้องเนาะ
เบิ่งอยู่แล้วพูดเดียวไปรถดิ เดี๋ยวจำหัน
ค่ะ งาม
ปลูกไป
นอนกันนั่ง
เออ
โอ้ย
นี่
พี่น้อง น้องใหม่กำลังหักเอาน้องมีสดๆเลยนะค่ะมีดบ่เขาละ หักเอาเพราะว่าพวกนี้บ้องใส่บ่ได้ เพื่อเป็นน้องใหม่คอ คอแข็งนะ อืม อืมเห็นป่ะ แต่ว่าไปเหลางามงามด้วย อ่อน อ่อนดี น้องใหม่จำนี่ ไปค่ะนะ หนึ่งนอนี่นอหนึ่ง หนึ่งนอนี่อีกนอหนึ่ง ค่ะ ไก่มาเคลียร์ ไก่ป้าหลายได้พี่น้องไก่ป้าแท้ๆนะ อืม ค่ะ อืม อืม อืมไป เออ ปุ่นน่ะเห็นปะ นี่ปุ่นน่ะปุ่นน่ะ น้ำ อืมน้ำละไป มารอบนี้ โอ้ย ค่ะ นี่ โอ้ย โอ้ย นอนนี่เสียวได้จังได ตกใส่ละ สองเนาะ บ่เคยเข้ามาจากเทื่อนะ หูนี่ หอมนี่พุ่นค่ะ ป่านยังเมื่อคืนแล้วเนาะ พุ่นค่ะ ค่ะ ปีออกดิ ค่ะ อ่อนๆนี่นะ โน ทางนี้ไปทางไหนเธอ ทางเธอปุ่นเบิ่ง มาเปลี่ยนทาง ค่ะ อืมนอสัน งาม ไม่ได้เบิ่งปลายมีดแต่ว่ามันปลายมีดข่อยหักบ่ บ่หัก แต่ว่าพวกเขาติ เบิ่งเอากล้องออกเด้อ โหนึงข้างกันนี่ มา อืม อีหน่อยเดียวก็บ่เห็นโอ้ป่านยามเมื่อคืนพี่น้อง อืมดู ป่านยามเมื่อคืน ป่านมาหาหน่อไม้แจ้งๆก็ได้ค่ะแดดก็แดด แต่ว่าเพิ่นอึมผึม หมุนเข้ามาอันมองอีหยังก็ล่ะ มองเพิ่นคึมๆเอ้ยมอง เพิ่นมีแมวอยู่ถึงหัวเนี่ย ค่ะ ได้เยอะนี่ นี่หาเนาะ ไป เห็นปะ หมุนเข้ามาขาเห็ดปวกตั้งสลาบอยู่เนาะ คุณนะ งาม อืมค่ะ เห็นปะ มันอ่อน ค่ะ เออ เออ ค่ะ สองโน นอที่สวย อืม อืม เห็นแต่น้ำไหม เบิ่งอีหลีเติบก็บ่เห็นน้ำใหม่พี่เนาะ น้ำบังหมด
มันจะน้ำนะคุณ
น้ำกระดอกกระเดือ น้ำใหม่หัวตะออกอ่อนๆ อืมหนึ่งพุ่นน่ะแจ้งบ่น่ะ อืมพุ่นน่ะ ออกนอกๆงามๆอ่อนๆสองนอซ้อนกัน ค่ะ มาฮ้อนกับอะไรนี่สามนอนึงนี่งามงามพี่น้อง มาฮ้อนกับบ่ได้ น้ำไม่คอสันบ่ต้องตัดยากนะ นี่ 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 เออ อืมอืม อืมอืม ไปค่ะ น้ำไม่ดัง เนอะ มีด ออกดีได้ก่อนนี่ ค่ะ อืม อืม เบิ่งก่อน
อืม
คันเพิ่นอ่อนเขาก็เอานี่แต่เนาะจากเบิ่งแล้วก็เขาก็เอา เพราะว่า น้องไม่นางดีนะ อืม สอง สาม ตรงนั้นเนี่ย อืม อืมค่ะ
ไม่ต่อเป้า
อืมแหนงเพิ่น
เออ
อืมพุ่นน่ะ
งาม
อืม นี่พี่น้องงามๆพุ่นน่ะ นอนกัน ค่ะ โอ้ มันอึมครึมนี่นะมันต้นไม้ด้วยค่ะพุ่นน่ะ ที่จริงมันยังเว้นๆอยู่เด้ โอ้ย เด้อ อันนี้บ้อง บ้องงาม เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวแดดเดี๋ยวอึมครึม โอ้ตาเต้าตาคืองามจังนะ น้องเพิ่งไง พุ่นน่ะ
โอ้
อืม นี่ล่ะ อยากได้ก็ต้องหมุน ฉันก็บ่ได้เอ้ย เอ้ย งามเด้ พุ่นน่ะ เห็นบ่ อืมเอาอีกนอนหนึ่งบัดน่ะโอ้ย ยังไงกันซะ เอ้ยพุ่นน่ะ ขาวจั๊วะเลย เอางามงาม ข เอา หลายอยู่ดิ หนึ่งนอ สองนอโอ้นอน่ะก็อยากได้เนี่ยเอากันนะ สามแล้วมันบ้า ใส่ไหลนอหนึ่งมันเห็นอยู่นี่เอาไฟมาซ่อมให้หน่อย จะเอาปะเอาอยู่ดิเนี่ยงามอยู่ เพราะว่ามันเป็นโพมันมีอย่าง นี่อีกนอนหนึ่ง เห็นปะ อืม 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 อืมทอกันหมดอยู่ฟังนั่นอีกเด้ยังไม่ได้หมด หานอนละไป นอที่หก นี่ นอที่เจ็ด นอนี่ โอ้ย เออนี่แปดนอก่อน อยู่นอกกันสี่อยู่กับใครเนาะ นอกแต่ว่าก็เอาบ่ง่ายเด้ล่ะเธอนะ หนึ่งนี่นอหนึ่ง ใกล้ๆก่อน อ่ะ นี่มันพี่น้องน้ำใหม่ค่ะมาออกอยู่ไกลๆกรอบเนี่ยอ่อนๆนี่มันเนี่ย อืม ค่ะปิดไว้น้ำนี่ได้ค่ะ โอ้ แดดขึ้นอีกแล้วที่เนี่ย ฟ้าขึ้นอีกแล้วเนี่ยไม่เห็นหุ่งอีกแล้ว โอ้ อืม ดูเต็มละ เดี๋ยวเอานอนนี่กันก็จะมาฮ้อนดอก อุ้ยอุ้ย อืม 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 อ่า คุณค่ะ โอ้มันก่อมันสดสมมาพี่น้องคุณนะ งามงาม มันสมีบ่หอน ยังได้หอนละกะเมื่อบ้านกะปอกอีก แต่ว่าน้อยยาวต้องหอนเมื่อน้ำ เพราะมันหนัก จังได อืม เอ๊ะ อืม โอ้หลายนอกระจายไปพ้นตัว เพี่ย เพี่ย เนี่ยก่อนเนี่ยได้ได้เท่าไหร่ก็เก้าบาทเหรอ เก้าหรือแปด เก้าเนาะเก้าเนาะกับนอสุดท้ายอ่อนดีอีก แม่นหมดก่อน อืมนี่ อืม หอนจะเบิดกันนะค่ะไม่แน่นะ งอใหญ่นองามแต่เนี่ยนอน โอ้ย ดูพี่น้อง กระดอกกระเดือบว่าตัดกัน ดีอยู่เนี่ย ดีดีแฮ อืม ค่ะเออ
ไง
เอาอยู่บ้างหน่อยๆก็ใส่ได้เด้พี่น้องเกียนให้น้ำไม่สมนะ เนี่ย นี่เอานี่อันนี้เอา อืม อืม ไปค่ะ เห็นน้องใหม่ป่ะเถอะ เนี่ยเดี๋ยวพี่น้องอันสอง งามค่ะ ส่วนทางป้าไปน้ำ อืม ลีดนี่ โอ้ย เออ หนึ่งโน โอ้ย คันถักทางคน ปาดง่าย น้องใหม่ก็ได้งามค่ะ สองโน ไปพี่น้องออกไปแล้วเด้อค่ะ เหมือนฝนจะตกพร้อม ฟ้าก็ครึมๆแต่ว่าก็ดีมีแดดอยู่ นี่มันดำล่าง กระสอบที่สองกะ ห้องพุ่นล่ะค่ะ อันว่าสวดจึงพูนคือกระสอบแรกเนาะ อืม ไปออกไปกันเด้อค่ะบัดเนี่ยเบิ่งทางถนนเฮา อย่างเถอะโอ้เกิดแล้วตอนไหนเบิ่งเอานี่ได้หักเอาแน่แนงนี่นะ อืม อืม ปาดเลยพุ่นหาเนี่ย ขาวที่มองไปเลิกๆๆเออ ได้ไต่เอาไปยังเมื่อคืนค่ะ ฝนก็สิตก พี่น้อง เบิ่งน้องเบิ่งเสียนหูดำสิให้สเสริมเป็นคนให้เราหาจังเลยค่ะ อืม เอา เอา เอาทำไมอีกนอเดียว มาออกมาเถอะ อยู่ในหันพี่น้องมาสิบ่อึมครึมได้จังได๋พุ่นน่ะตรงนี้เพิ่นปกคุ้มค่ะ อืม พูด ไปลากกันไปรถไปเนี่ยพุ่นน่ะพี่น้องสิว่าบ่มืดจังได๋ค่ะอันนี้ปกคุ้มมืดมึงดู หามาเลย อืม แบ่งใส่กันเนาะ สองกระสอบพอดี ถุง ที่จริงนอนกระสอบที่สองนี่ก็ได้หลายเด้ค่ะเพิ่นน่ะเป็นนอสันซะส่วนหลายเนาะ อืม อืมเพิ่นสิล้นค่ะ นี่พอดีกันเด้สองกระสอบพี่น้องมื้อเนี่ยกระสอบก็ใหญ่อีกค่ะ ขึ้นรถกันเสียมเก่ามาน้ำบาเฮียติ๊กเพิ่นเฮ็ดเสียมให้งามงามมึงดู สวยแต่ว่าใส่บ่เป็น เอามาน้ำเยอะเอาขึ้นรถกัน ฮึบ นี่รถหาอยู่หากินเฮา ฮึบโอ้ กระสอบนี่หนักว่ะ
ลาก ไหน
โอ้ พี่น้อง
ลงเลย
เอาล่ะเดี๋ยวค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้สั้นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิ่มและก็ในหูดำนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มค่ะเป็นกำลังใจเนาะค่ะมื้อนี้กะพาพี่น้องมาหาน้องใหม่ค่ะมาดอนเดียวนี่แหละค่ะแต่ว่ากะพยายามหากันไปเรื่อยๆเนาะค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สาวเฉิ่มมากพี่น้องเด้อค่ะ